ครับผมนายธีรพงศ์สิงห์นะครับ วันนี้จะมาสอนการรับการส่งลูกบาสนะครับ เดี๋ยวครับ การรับการส่งนะครับมีอยู่สามระดับนะครับ มีระดับอก ระดับ เหนือหัวศีรษะ แล้วก็ระดับกระดอนพื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำระดับอกกันก่อนนะครับ ไปดูครับ การส่งแบบระดับอกนะครับ ต้อง มี เท้าหน้าเท้าตามนะครับเอาเท้าที่ถนัด ยื่นออกไปข้างหน้านะครับ แล้วใช้ปลายนิ้วนะครับ ดันลูกบาสออกไปครับ เพื่อที่จะได้ส่งแรง ของลูกบาสนะครับ การส่งแบบเหนือศีรษะนะครับ การยืนนะครับ ยืน ยืนเท้าที่ถนัดนะครับ ออกก้าวมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะครับจับลูกบาส แล้วก็เหวี่ยง ด้วยแรงนะครับ ไปดูนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ การส่งแบบกระดอนพื้นนะครับ ไหล่ให้ยืนเท้าเสมอไหล่นะครับ แล้วใช้ปลายนิ้วผลักลูกบาสออกไปครับ แบบนี้ครับไปดูครับ มาดูวิธีการส่งแบบระดับอกนะครับ การส่งแบบ เหนือศีรษะนะครับ ไปดูนะครับ ส่งแบบ การส่งแบบกระดอนนะครับ ดูครับ เป็นไงกันบ้างครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรับ และส่งลูกบาสนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดสนใจฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ